ที่เด็ดเฮานี่แหละเฮ็ดแนวแซ่บกึดๆนี่ ขี้เหล็กกับหน้าตา จะแซ่บเนาะ แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง เบิ่งความสุขของเมียผม ทุกคน นอนอยู่หน้าบ้านนี่
เก้าอี้บ่มีเนาะ
<laughs> อึดหม้องนอนเนาะ
นอนกับหมาอยู่เนาะ
ฮะ ฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล
นั่งนอนกับแม่เหรอลูก
พู้น ตัวดำก็นอนจนบ่เห็นนึกว่ากางเกงหรือคน
<laughs> ครับ
จักกางเกงหรือจักคนนี่
จักคนเก่งจักคนเนาะ
นอนนี่เด้อ
อืม
นอนกับลูกเด้อบ่ต้องนอนกับผัวเด้อ
โอเค
โอเคอยู่บ่
โอเคค่ะ โอเค
พู้น มันหอมกันพู้น โอ้ โอ้ แย่งความรัก จากพ่อบ้างบ่ ไปทุกคน ไปหาเฮ็ดกับข้าวกินข้าวกินน้ำกัน สวัสดีครับมื้อนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ พากันเฮ็ดกับข้าว กินแลงเนาะ อิหยังคือจามปิดๆอยู่ ลูกเต้าก็ย่างเป็นส่วนๆอยู่ นี่เนาะใช่ละ อันนั้นเรา
อุปกรณ์ นี่ทุกคน
อุปกรณ์
นี่สิใส่เบิดนี่ บักพริกหาหน่วยกับหอมหาหน่วย
นี่ผักขะแยง ผักขะแยงกับอันนี้ ว่าสิ ตะวันตำบักพริกให้กับ
หอม
ตำบักพริกกับหอมแดง
ใส่บ่หลายดอกส่ำนี้ล่ะมันสิเผ็ด
บ่ต้องแหลกให้มัน
อืม
จั่งบ่เผ็ด เผ็ดมากนี่ยากเด้อนี่ เขียนอยู่
ใส่หยังแหน่เอาเมนูเว้าเบิ่ง
อ้วนเขียนมันคือใหญ่แท้
อุ๊ย รับชั่งน้ำหนักพี่น้อง ชาอลิตาต้องเข้าอีกแล้วล่ะ
เออ
เพราะว่าห่างจากการกินชามาโดนเติบเนาะช่วงเราจ่อยเราก็บ่กินเนาะทุกคน ต่อไปนี้ก็สิกิน
อืม
กินแหน่กินสลับเข้ามาแหน่จั่งซี้นะ จะได้หุ่นดี
นี่เราต้ม ซื้อน้ำยานางสำเร็จมาโลดมันจะง่ายเนาะบ่ต้องต้ม
แม่น บ่วิดตลาดเนาะทุกคนเนาะ
ว่าสิแกงขี้เหล็กใส่เห็ดหยังนี่ทุกคน
เห็ดขม
เห็ดขมแต่ว่าเราต้มมันจืดเลยแหละ ต้มจนจืดพู้นแหละจน
อยู่
คล้ายมันมันสิคล้ายๆเห็ดผึ้งเนาะมันสิ ว่าง่ายมันเห็ดตัวนี้มันเกิดอยู่
อยู่ค่ะ
ต้นยูคาเนาะป่ายูคา ป่าไม้ยูคา
ทางพู้นเขากินกันบ่
อยู่ลาวเขากินกันอยู่บ่
บ่เห็นเนาะ
อืมแต่ผมผมมักแนวนี้มันสิติดขมหน่อยหนึ่งนะ
กึดกึด
มันสิกึดๆๆๆคือเห็ดผึ้งหวานนี่แต่ว่ามันออกขมหน่อยหนึ่ง สิแกงใส่ขี้เหล็กนี่แหละที่แม่เอามาให้เนาะ แม่เอาขี้เหล็กมาให้
เอาไว้โดนสิบ่ได้กินว่าติ
แม่เอาแกงแม่เฒ่าเอาต้มขี้เหล็กมาให้นำ แม่สวานั่นแหละน้องรถ
อะ ส่ำนี้พอบ่
น้องรถเอามา ที่เห็นคลิปก่อนล่าสุดนั่นน่ะทุกคนเนาะที่น้องรถกลับบ้านศรีสะเกษหรือบ้านสวานั่นแหละ แม่ก็เลยตำแจ่วบองให้แหน่ตำ ไม่ได้
มา
เขาเดี๋ยวนี่แหละหลักๆเขาสิใส่ไข่มดแดงทุกคน
ทีเด็ดเลย
ที่เด็ดเท่านี้แหละนี่
แมน
ไข่มดแดง
ไข่มดแดง
เห็ด ขี้เหล็ก
แมน
ยังอีกตัวนี้ตัวนี้แจ่ว
เดี๋ยวไปใส่ขยะ
ตัวนี้ยัง อ้วน
อันนี้แจ่วปลาแห้งเพิ่นมักลูกเพิ่นมักเพิ่นก็เลยเฮ็ดมาสู่
โอ้แจ่ว ลูกสาวเพิ่นมักแจ่วบองแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแห้งจังซี้นะ
แม่นอันนี้แจ่วปลาแห้งแม่เลาเฮ็ดแซ่บแซ่บหมู่เคยสั่งกินอยู่ก็ขายให้แม่ให้แม่เลาเฮ็ดขายให้
โอ้อันนี้บ่
แม่นเขาเจ้าสั่ง
นี่เป็นหน้าตาแนวนี้
แล้วไปติดใจเลาบ่ใส่ผงชูรสเดะคันผู้ใดบ่กินก็ดีเอาไปใส่เองก็ได้ใส่น้ำปลากับผงชูรสเพิ่ม
อืม โอเคนะเขาอันนี้มันร้อนบ่
ทุกคนตัดออกให้เด้อหน่อยหนึ่งเพิ่นยืนแนวนั้นเนาะเราก็เลยบ่กล้าหมุน
บ่ตัดดอก มันก็เอออยู่ว่าไปจะไปจะเผ็ดเถอะ
เอ้ยเอาเลยเอาเลยเอาเลยของเราหลาย
เผ็ดออกหูเด่น
ห้าหกหน่วยพุ่นเด้อนี่พอแล้วบ่ต้องล้างครกใส่
หาหกหน่วยจะจามเลยหลายเอาน้ำตื้นก่อน
เพราะว่ามันเหลือเราก็ไว้ฟิตกินอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ
เฮ็ดมื้อหนึ่งกินสองเทื่อพุ่นเด้นี่
แม่นเพราะว่าสองคนนี่กินบ่หลายเบิดโลด
เบิดแล้วพอดี
อืม
เอาขี้เหล็กลงก่อน
อืม
เพราะว่า
สองก้อนเลยแม่นบ่นี่สองก้อนโลด
สองคนเฮ็ดกินเหลือก็ฟิตแข็งไว้กิน
แม่น
โอ้แม่เราฟิตแข็งมาไปอยู่ตัวนี้
แม่นปึ๊บต้มลงไปเลยถือความร้อนก็แตกพอดี
เนี่ย ที่เด็ดเท่าตัวนี้แหละนี่สองอย่างนี่ไข่มดแดงแม่นและแย่มา
แม่น ผู้ใดเคยกินแหน่คอมเมนต์แหน่ทุกคน
ไข่มดแดงกับ
เห็ดขม
เห็ดขมกึดๆ
ในความเข้าใจเห็ดขมกับเห็ดเผิ้งคืออันเดียวกันเดะเข้าใจว่ามันเป็นแบบเดียวกันนะเอามาเด็ดนี่เด้นะ
อาจจะ อาจจะแกงแบบลาวๆใส่ผักขะแยง
เอามาเด็ดนี่จ้ะ
ทุกคนเนาะผักขะแยงเราซื้อมา
งามงามเบิ่งทุกคน
หอมหอมหอมอยู่ปะ
อุ้ยหอมเดะนึกว่าอันปลูกอันเลี้ยงมันสิบ่หอม
สิแกงแบบลาวๆดูมึงติล่ะ
อืม อืมโชยถึงนี่เลยอืม
หอม แกงลาวๆ
แต่ก็สิบ่หอมคือตัวเอามาแต่ทงแต่ไร่ปานใด
แม่นมันสิ
แต่ก็ได้กลิ่นอยู่
ใส่ต้นหอมได้หลายแซ่บเด้อบัดนี้
อู้อันมันเนาะต้นหอมเพิ่นคือปลูกงามคักงามแหน่แท้เนาะทุกคน
ใส่ยาหลายอยู่บ่วะ
โอ้ยรั่วเอาโลดอุ้ยถึงที่นี่เบิ่งโอ้
ปูยังแหน่แหละ
ย
ไปทุกคุย
โอ้ย โอ้ย
ลูกเต้า
ข่อยก็เกือบหงายหลังน้ำเหงื่อข่อยแตกเลยว่างั้น
เออ
โอ้ยสะเดือด อีอ้วนอ้วนไม่หลบแม่เลยเหรออ้วน
เกือบเสด็จ
เออเหยียบมา
เหยียบมา
เฮ้ยมาดมให้แม่เนาะมาดมเออแม่เนาก็เก่าแล้วล่ะ
ลูกเต้าบ่ได้แล้ว
เอาแม่เนาก็เก่าแล้วล่ะ
เพิ่นก็หิวข้าวหิวน้ำอยู่เด้
แม่เนาก็เก่า แม่เนาก็เก่า
พ่อกับแม่ก็บ่ทันกินอยู่
แม่เนาก็เก่า
ตอนนี้ก็ วันที่สองทุ่มแล้วอ้วนจักทุ่มแล้ว
ใกล้แล้ว
ฮะ
บ่มีโอ้
โอ้บ่มีนาฬิกาแต่อยู่เขียน
กำลังกำลังสิสองทุ่มอีกสิบนาที
ไปทุกคนถ้า น้ำเดือดนั่นแหละ
แม่
อืมถ้าแกงขี้เหล็ก
คือน้ำลายคือเป็นทาแล้วทุกคนอ่ะทุกคน
เดือดก่อน
ถึงเวลาแล้ว
ที่เด็ดเท่านี้แหละเฮ็ดแนวแซ่บกึดๆนี่ ขี้เหล็กก็ขี้เหล็กมันเซาเย็นละ
อื มจะสิกินหยังไหนเนาะมีแต่แนวแสบๆเนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือบาดปงบ่
ใกล้สิปรุงก่อนอย่ามันหมุนอย่ามันเปื่อยโพด
อ่ะ อืม
อือหือ
ต้มให้น้ำบกจะข้าวนึงเนาะ
เบิ่งทุกคนนี่ มันมีเห็ดมันสิแซ่บเนาะเห็ดอันนี้เอ้ย แกงขี้เหล็กเฮา
ให้มัน ออกน้ำกว่านี้อีกแน่นิดนึง
ปรุงเลยบัด ของแซ่บของนัวอยู่ตัวนี้แกงลาวๆ
อืม
ใส่ปลาแดก
ผงนัว ผงนัว
โอ้ยผงนัวก็หูน้อยหน่อย
แล้วก็น้ำปลาน้อยหนึ่ง
เอามีแต่ไข่ใส่แต่ไข่ก็ใหญ่บ่ทันทัน บ่เป็นหยังเนาะใส่แต่ หอมแดงกับหอมสด
แม่นกับผักอีตูอีหยังก็ โอเคแล้วเนาะทุกคนเนาะ
ใส่ผักกะแยง แต่ผักกะแยงมันตัดกับผักอีตู่เว้ยเออบ่ใส่บ่ใส่ก็แล้วแต่
ใส่เบิดแล้วสิเป็นหยัง ชอบกินเองเหรอ เครื่องต้องถึง
ผักขะแยง
บ่ลืมละ ผักขะแยง โอ้โหแน่นมากพอเครื่อง
อืม
เบิ่งทุกคนจะสิกิน ก็สิได้กินแต่ตอนพักเนาะ
กับตอนเห็ด
หอมหอมหอม
กับตอนหมดแดง
อืม
อันนี้หัวหอมเอาใส่ก่อน
ใส่ก่อนเปื่อย
ผักกะแยงสุกหน่อยหนึ่งครับ ปลาหน่อยหนึ่ง
จักหน่อยจังซิมบ่
หน่อยยังซิม
ปิดฝาบ่มันสิฟู
เดี๋ยวดีกว่า มันสิโดน
ได้เวลา
ในปลาทุกคนเนาะ ต้นหอมหอมเดี๋ยวลงไป มันทายหมอนี่สิดัก ใช้ผักอีตูหน่อยหนึ่งแต่ว่ามันก็บ่เข้ากันไปแล้วนะมันสิมันสิตัดผักกะแยงเราเนาะ นี่ที่เด็ดเรานี่
โอ้ย โอ้ย เด็ดเลย
เอ้ย ที่เด็ดเราเด้นี่ ไข่มดแดง ทุกคน อืม
บ่กินจนแล่นมาเบิ่ง
ที่เด็ดแกงขี้เหล็ก ใส่เห็ดใส่ไข่มดแดงมึงทุกคนนี่
อื้อหื อ
มึงทุกคน แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงใส่เห็ด
เก็บไว้
ไม่ใส่ให้ละเด้
ทุกคนอยากนำเนาะ
พูด
อืมชิมแล้วบ่
แซ่บแล้วนี่
อีกนิดนึงแล้วเนาะชิมอีกนิดนึงแล้วเนาะ เป็นได้
แซ่บแล้วแต่ว่าติดขมขี้เหล็กหน่อยนึงแม่ยังต้ม
เอ้ยขี้เหล็กก็ต้องขมหนึ่งตัวเนาะ โอเค
ขาดแนวนัวหน่อยนึง
กิน
แนวขาดบ่ได้คือปลาแดกเฮานี่แหละ
ใส่อีกว่าติ อ้าย
ถ้ามันนัวปลาแดกมันสิแซ่บ
บ่
ไปทุกคนเบิ่งหน้าตา
ไป
จะแซ่บเนาะ แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง
ไป
ไปกินข้าวนำกันทุกคน
เงียนเขา
มาทุกคนเนาะเรียบร้อยแล้ว เนี่ยหน้าตาเฮาหวานนี่ ตักคุยขึ้นเฮ็ดเฮ็ดซั่วพี่น้องเนี่ย
อืม นี่
ไข่มดแดงกับเห็ด
นี่ดอกใหญ่ๆเลยน่ะ
แน่นๆ
โอ้ยหอมห่วยๆ ขอซิมก่อนเด้อคำหนึ่ง
กินข้าวหลายอีกสวานบัดนี้เมียผมนี่ กินกินหลายโพด
เฮ็ดกินแซ่บเนาะ
นี่เห็ดมันสิกึดๆบ่ซิเบิ่ง เจ้าอะไร
อืมอืม
กึดๆบ่
อืม ขมดี
ขี้เหล็ก
กำลังแซ่บ
ขมกำลังดีเนาะ แต่คนบ่มักขมก็จะกินบ่ได้ปานใดเพราะว่าขี้เหล็กแม่นแล้วน่าจะต้ม
ต้มน้ำน้ำหนึ่งสองน้ำ
ถ้าไผมักขมน้อยกว่านี้ต้องต้มอีกจักน้ำสองน้ำพู้นแหละ
อืม ใส่ก่อนเด้อทุกคน
ใส่ก่อนเนาะ ให้เมียกินก่อน
แซ่บแห้ง เฮ็ดเข้ากันเลย
มันเข้ากับเผ็ดดีนะถ้า
ไข่มดแดง
อืม มันเข้า มันเข้ากันดี เบิ่งสิซิมไข่มดแดงให้ทุกคนเบิ่ง
เป่าเลยเด้อหอนเด้อ
เด้อทุกคน โอ้ยฮ้อน อันนัวปลาแดก นี่ทุกคนฟังเสียงเห็ดตัวนี้ มันสิกึดๆแนวหนึ่งเด้อ
บ่แม่นเห็ดเผาะเขาสิดังปานนั้น
มันสิกึดๆละมุนในปากแบบ เห็ดเผิ้งหวานนั่นแหละ หอมผักกะแยงน้อยหนึ่ง
เขาก็ไข่มดแดงพอดี
เนี่ยกับข้าวแลงเราส่ำนี่แหละ มื้ออื่นก็สิกินกับแจ่วแม่ฝากมาหา หาปลาทูมาทอดหรือหาผัก หาปลามานึ่ง
แจ่วแล้วเด็ดเด็ดเลยทุกคน
อืม
แซ่บอีหลีหมู่จนถามซื้อ ผู้ใดได้ซิม
อ้าย
เฮ็ดแจ่วบองขายบ่
แจ่วบอง
อุดหนุนหน่อยเด้อทุกคน แจ่วปลาแห้งไม่ใช่แจ่วบอง น้ำพริกปลาแห้ง
แม่เราบ่ทันใส่ผงชูรสมันบ่เสียง่ายดอก
อืม
ไผมักใส่ผงชูรสก็จั่งไปใส่เอาเนาะ
โอ้น้ำปลากินกับไข่ต้มได้ จิ้มแจ่วจิ้มเนื้อแดดเดียว
อืม
แจ่วปลาแห้ง
จักสิกินหยังแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่แหละกับข้าวเราก็กินง่ายง่ายทุกคน
บ่ได้กินง่ายๆเด้อทุกคน
อืม
หายากอยู่เด้อ
อาหารชั้นสูงเด้นี่ อาหารชั้นสูงเรา
อืม ที่สุด
อันนี้ก็
ที่สุด
อันนี้อาหารอาหารชั้นต่ำก็คือเห็ด อาหารชั้นสูงไก่เหลือ แต่เช้าแต่เที่ยงพู้น
ไปซื้อเพิ่นบ่ได้กินแซ่บปานนี้เด้
แม่นแล้ว ฮะ พากิน พากินฟ้าอ้วน น้ำหนักจักกิโลแล้วนี่
บ่บอก สั่งเมื่อวานเกือบเป็นลม
จัก จักหน่อยก็ อ้วนปลาถิ่มเข้าป่าเด้อ เตะถิ่มเข้าป่า
เอาเอามันนองสิปะถึง
ก็บ่อยากให้เพิ่นอ้วนเนาะ เพิ่นก็อยากให้มันอ้วนติล่ะ อืม
เขาอ้วนเขาก็รับไม่ได้
มันก็อ้วนโพดทันอ้วนเนาะ เริ่มไข่ลึงๆเนี่ย สามปีขึ้นหลังยัง เอวซาวห้าอยู่ เดี๋ยวนี้เอว เท่าไหร่ล่ะ สามสิบแล้วบ่ ฮะ
นะ
<laughs> บ่กล้าเว้า
เอาทุกคน
มากินข้าวทุกคน
ทำมันนอกหิวแล้ว
หม้อง หม้องนั่งหม้องเดิมเรากินข้าวหม้องนี้แหละ กินง่ายๆ กินง่ายอยู่ง่าย เอ้า คือกล้องบ่โฟกัส กินง่ายอยู่ง่าย ทุกคนตั้งกล้องมันจะบาทหนึ่ง หิว หิวข้าวคือกันนี่ เมียก็กินบ่ท่า
ที่สุด
ยัง
แซ่บ มันใส่บักแข่งน้ำหนึ่งนุ่มมากเลย แต่เขาบ่มี บักแข่งมันสิกึบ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 
บ่แข็งบ่
อืม อืม
เมนูนี้ หากินยากเลยนี่ แม่เฒ่าเอามาห่อมาฝากตั้งแต่ศรีสะเกษ
มันโดน
ไผยังบ่รู้เนาะเมียผมนั่นเป็นคนศรีสะเกษเนาะคนที่เข้ามาใหม่นั่นนะ สวานเป็นคน
มีอยู่บ่
สวานนั่นมีเนาะ
หูเบิดบ่
ก็ติดติดตามขึ้นมาเรื่อย
บ่
บางคนก็บ่รู้ สเมียศรีสะเกษ ถือคารมผู้บ่าวอุบลอยู่อุบลกิ่งนิ่งเลย
เศร้าเขาอยู่มาก่อนจักเพิ่นอีก
เอ้า ก็มันมีของดีอยู่อุบลเนาะ
บอกไป
มีของดีอยู่บ่ ของดีสบายจน ติดหลงของเลย ทุกคนเข้าใจว่าติดหลงของ ติดอยู่กิ่งนิ่งเลยนะบ่ไปบ่ไปไสเลย
อืม
ของดีเรามันมีในเป๋ากางเกง
บอกอีกละ
เว้าซื่อๆดอกแต่ว่ายังบ่ทันมีน้ำยาเนาะ เอาลูกเอาเต้าก็ สิเข้าปีที่สามแล้วบ่ทันได้อยู่ จ่มตั้งแต่
คนอื่นเขาตั้งกายปีอย่าเวอร์
จ่มมานี่สองปีแล้ว
เนาะทุกคนเนาะ เจ้ากินข้าวเหนียวเนี่ยเสียดาย แม่ทำมาให้
เอาแปดสิบแปดท่าไผก็แนะนำเอาท่านั้นท่านี้ก็แล้วล่ะบ่บ่ได้คือเก่า
อย่าบอกไปทางตัวที
เอ้า ก็ถามหมู่เนาะหมู่ก็ยังบอกเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้มันก็บ่ได้คือเก่าหั้นเดะ
บอก
ก็เรื่องธรรมชาติถ้าบ่เว้าเรื่องนี้เพิ่นสิเกิดมาได้บ่แม่นบ่ทุกคนเนาะ คนเบิ่งก็เกิดมาบ่ได้คือกันนี่ถ้าบ่เว้าเรื่องนี้ เรื่องธรรมชาติสิทำท่ารับบ่ได้ได เนี่ยเว้าคันเว้าเรื่องนี้มันรับบ่ค่อยได้ดอก มันเขินนะ เขินหยังเนาะเรื่องธรรมชาติเนาะ
มันออกอากาศ
เอ้าเราก็บ่ได้เว้า เรื่องอันนั้นอันนี้เราก็ ท่าซื่อมันก็บ่ได้เกี่ยวหยังเลย แม่นบ่ล่ะ ถ้าไผคิดลึกเขาเจ้าก็โรคจิต เราก็อย่าคิดลึกติล่ะ
เพิ่นไง อืมเบิ่งดอกหน่อยๆ จูมหน่อยๆนะ
ไปทุกคนคลิปนี้เอาไปซ้ำนี่แหละ ขออนุญาตไป ปั๊มกันหน่อยก่อนนะกินข้าวแล้ว ยังบ่แล้วอีก ทุกคนว่ามึงสิเล่นอีกมึงสิเล่นอีกโดนบ่มีแต่คำเว้า
อืม
ลูกเต้าก็บ่มีเขาจะว่าเด้คนเบิ่ง
<laughs> ผลงานบ่มีว่าติ
อืมคำเว้าอยู่เทิงฟ้าเด้อบักอั๋นเอ้ยเฮ็ดก็บ่เป็นสิว่าได้บัดนี้เว้าพื้นบักอั๋นอีก
<laughs>
ไปทุกคน คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แหละพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
บ๊ายบาย
เบิ่งโฆษณาซอยเราสองคนนี้เด้อทุกคน บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ